จะเพิ่มจำนวนลูกค้าคุณต้องได้เป้าหมายก่อน นี่คือความฝันของผู้ขายแต่ละคนครับอยากเพิ่มจำนวนลูกค้าการขายนะครับทุกสิ่งทุกอย่างตรง Meta Business Suite คือมันทำมาเพื่อธุรกิจ แต่ขยับทีละนิดทีละนิดนะฮะถ้าใช้ตัวเนี้ยคุณจะได้กลุ่มเป้าหมายที่ชัดมากแต่ได้น้อยนะ ผมบอกเลยนะ มันได้น้อยครับ ได้น้อยถ้าคุณชอบ engagement อย่าใช้เมนูนี้ ห้ามใช้เมนูนี้ครับ แต่ถ้าคุณชอบอะไรที่แบบ คนเยอะๆเข้าเยอะๆนะฮะคุณก็ต้องไปทำวิดีโอสไตล์ทีนี้ผมว่าครับ แล้วก็เล่นการรับรู้ไปเลยฮะหรือไม่ก็ปล่อยยิงยาวๆ แต่บางคนถ้าทำคอนเทนต์เก่งอยู่แล้วก็ไม่ต้องยิงก็ได้ ad ไม่จำเป็นมันเปลืองนะครับมันเปลืองแต่ถ้าขายของยังไงก็ต้องยิงครับ อันนี้บอกให้ผู้ประกอบการรู้เลยว่า ถ้าคุณขายของขายเห็ดขายปูขายปลาแล้วคุณมาโพสต์อยู่บน Meta นะครับมาทำเกี่ยวกับประชาสัมพันธ์ ถ้าคุณต้องการเพิ่มยอดขายอ่ะจากที่คุณเคยขายอยู่บ้านอย่างเดียวอ่ะยกตัวอย่างเนาะอย่างเช่นคุณอยู่จังหวัดยโสธรคุณทำผักออร์แกนิก คุณขาย 30 บาทต่อกิโลเอางี้เลยฮะถามว่าวัตถุประสงค์คุณจะทำคุณจะใช้อะไร แล้วคุณอารมณ์แบบขาย 30 บาทต่อกิโลนี่ถามว่ากำไรมันได้เท่าไหร่ไม่กำไร 10 บาทเลยกำไร 10 บาทขายได้วันละนะขายได้วันละ 50 กิโลได้วันละ 500 ถ้าคุณพอเพียงคุณอยู่ได้ครับ แต่ถ้าคุณอยากรวยคุณอยากใช้ชีวิตแบบซื้ออะไรก็ไม่ต้องเครียดอยู่ไม่ได้ครับวันละ 500 ใช่ไหมผัวเมีย2คนอยู่ไม่ได้แน่นอน แดกกันยังไงแล้วคนละ 7,500 นั่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นคุณทำยังไงผักออร์แกนิกอย่างนี้ผมเห็นเขาขายกันกิโลละ100ในแมคโครกิโลละ120ในบิ๊กซีก็มีกิโล100กว่าบาท ขายยังไงจะให้ขายจาก 30 บาทให้มันพุ่งขึ้น มันก็เลยต้องมีการทำโฆษณาเพื่อให้เกิดการแข่งขันระหว่างลูกค้าครับ เราไม่ต้องไปแข่งกับตลาด แต่เราให้ลูกค้าแข่งความต้องการ ความต้องการมันจะมีเยอะขึ้น คนมันจะเยอะขึ้น Audience Network มันจะมากขึ้น นั่นก็คืออุปสงค์นะครับ เยอะอุปทานก็ตาม อุปทานเยอะหรืออุปสงค์ก็ตาม แค่นั้น ความต้องการเยอะ ปริมาณเราน้อย เราก็สามารถที่จะเร่งราคาได้ ยิงยังไงครับทีนี้ กรณีนี้ กรณีขายประเภทผักอย่างที่ผมว่าต้องการสร้าง value เอาพื้นฐานก่อนโพสต์ทางเพจโพสต์จนเขารู้แล้วครับว่าคุณทำจริง มีตัวตนจริงก่อนนะ สร้างตัวตนจนชัดเจน มีโพสต์มีวิดีโอไล่มาเรื่อยๆครับ โดยที่ไม่ได้ยิง ad มาตลอด 6 เดือนไม่ได้ยิงเลย ไม่เคยยิง <laughs> ไม่มีเพื่อนไม่มีอะไรแต่ปรากฏทำคอนเทนต์เดี๋ยวก็มีคนกดไลค์มีคนกดแชร์ชอบวิธีการขาย อยาก boost post อยากจะขยาย อยากจะให้คนรู้ว่าฉันทำมา 6 เดือนฉันพร้อมแล้วที่จะขยายตลาด พร้อมแล้วที่จะขาย 30 เป็น 60 ในใจนะ ก็คืออยากจะเพิ่มยอดขายนั่นเอง ให้ยิงภายในพื้นที่ครับ นี่เลย ตัวนี้เลยยิงภายในพื้นที่เพื่ออะไรครับ ถ้าคุณยิงทั้งประเทศ แทนที่ลูกค้าจะเลือกคุณ แล้วเขาจะแข่งกันเอง ลูกค้า audience แข่งกันเองครับ แข่งความต้องการ จะกลายเป็นว่าคุณนะต้องไปง้อลูกค้าเหมือนเดิม แต่ถ้าคุณยิงในพื้นที่ครับ ค่าโฆษณาก็น้อย กลุ่มเป้าหมายก็ไม่ได้กว้าง อย่างน้อย 1,000 คนนะ 1,000 คนพอคุณกดไปปั๊บมันจะมีให้เลือกกลุ่มเป้าหมายอยู่แล้วพวกนี้เขากดเข้าไปฟึบไอตัวเนี้ยสร้างเท่ดีฮะนี่ไอตัวเนี้ยเท่ครับผมบอกเลยครับ พอเราใส่เข้ามาปั๊บนี่ครับโอ้โหผมบอกเลยว่าตัวนี้น่ารักครับต้องใช้คำว่ามันสามารถที่จะสร้างเนาะมีรูปแบบให้ดูด้วยแล้วก็วางกลุ่มคนเหมือนโพสเลยนะเหมือนโพสเลยแต่ว่ามันจะมีใส่ ภาพมันจะมีภาพย่อให้เพิ่มไหม ตัวนี้ก็ตัว boost post เหรอครับเนี่ยตัว boost post เลยนี่ ตัวนี้ก็ยังไม่ใช่ตัวที่ผมอยากจะให้ดูนะตัวนั้นมันคือมันสามารถที่จะ เนาะใส่กรอบใส่รูปภาพสร้างจุดสร้างเขาเรียกว่าเหมือนกับสร้างมุมมองได้สร้าง layout ได้นะฮะเดี๋ยว ตรงนี้อาจจะยังไม่ดูเดี๋ยวค่อยกระโดดข้ามไปก่อนเดี๋ยวเนื้อหามันจะยาวนะครับอย่างนี้เป็นต้น กำหนดพื้นที่ครับในการยิง แม้กระทั่งคนนั่งข้างๆคุณบางทีก็เด้งใส่เลยนะฮะ มันโอเคมากอ่ะอย่างเช่นเนี้ยผมอยากขายในเขตพื้นที่เนี่ยผมมีผักอ่ะกิโลละ30 บาทอ่ะอยาก boost ขึ้นมาให้เป็นกิโลละ60อ่ะแล้วคุณทำมาแล้ว6เดือนนะแล้วตลอด6เดือนที่คุณทำมาคุณ present ตัวเอง present สิ่งที่คุณทำอย่างสรรสร้างนะ ใช้คำว่าอย่างสรรสร้าง พอมันสรรสร้างแล้วสรรสร้างคืออะไรอย่างเช่นยกตัวอย่าง พอดีผมไปกดเพจอื่นไม่ได้นะก็เลยอยากจะโชว์เพจที่ผมดูแลให้หลายคนอยู่แต่มันกดไม่ได้ขอเป็นยกตัวอย่างในเว็บอย่างสรรสร้างยังไงยกตัวอย่างว่าคุณมีเนื้อหาที่คุณพยายามที่จะ present บอกว่าคุณชำนาญการอะไรคุณปลูกผักด้วยกรรมวิธีแบบไหนและเชี่ยวชาญนะต้องใช้คำว่าเชี่ยวชาญยังไงครับ คุณปลูก45วันแล้วมันโตจริง มีน้ำหนักคุณปลูกผัก45วันแล้วโตจริงชั่งน้ำหนักดูปึ้ง เชี่ยวชาญแล้วเพราะอะไรฮะ ทำไมผมถึงรู้ว่า45วันเพราะว่าผมก็ทำให้กับลูกค้าที่ปลูกผักอยู่กลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มเกษตรกรในชุมชน ปลูกผักกิโลนึงแต่หัวเขาใหญ่จริงใหญ่จริงแล้วคุณก็มีหัวหนึ่งมาตั้งลง45วันคุณได้โลครึ่งนะสมมตินะโลครึ่งนะ แล้วมันสดจริงมันกรอบจริงกินให้ดูโชว์ให้ดูนั่นแหละครับสรรสร้าง ถามว่าพวกนี้ยิงโฆษณาไหมถ้าคุณยิงการรับรู้โทษทีครับยิงมีส่วนร่วมตั้งแต่แรกๆนะคนจะเกาะเต็มเลยก็จะเกาะเต็มเว็บแล้วจากนั้นคุณก็ไปยิงการรับรู้รอบที่2ยิงการรับรู้เพื่อให้คนรู้ทั้งประเทศครับยิงการรับรู้มันจะยิงทั่วประเทศได้แต่ยิงมีส่วนร่วมมันจะยิงในพื้นที่ต้องกำหนดพื้นที่เช่นจังหวัด กาฬสินธุ์จังหวัดตรงนั้นตรงนี้แต่ถ้าคุณเลือกเมนูเมื่อสักครู่ครับโปรโมทในพื้นที่ของคุณถูกมาก ถูกมากครับพยายามยิงทีละนิดฮะยิงเพื่อเช็คคุณอย่าหวังรวยในวันเดียวการยิงโฆษณามันก็เหมือนการสร้างตัวตนสร้าง network สร้างเครือข่ายสร้างอาชีพ คนเก่งๆที่ดังๆผมก็ไม่เห็นใครเขามาพูดว่า ผมรวยได้ตั้งแต่10วันที่แล้วที่ผมออกจากงานมาได้10วันผมรวยเลยผมไม่เคยเห็น ผมเห็นแต่ ทำงานประจำเก็บประสบการณ์มาออกมาทำไปเรื่อยๆแล้วพร้อมอะไรออกมา A10 4 ปี ปัจจุบันกี่ปีแล้วไม่แน่ใจ แต่รู้แต่ว่าจับ100 ล้านมาก็คือหลังจากที่ผมศึกษามาก็ประมาณ 6 ปีที่ผมเห็นนะ สมองไหลอย่างเงี้ยฮะยังมีอีกหลายกลุ่ม ยกเว้นกลุ่ม coaching ที่แบบว่าสบายสบายนอนก็ได้เงิน อันนี้ผมไม่ค่อยเชื่อนะนอนแล้วได้เงินแล้วแม่งมาไลฟ์ทำไมใช่ไหมผมก็เหมือนกันเนี่ยนะครับมาโชว์ให้ดูตรงนี้ก็เพื่อที่จะให้โชว์ความสามารถว่าเนี่ยมันใช่นะ เวลายิงลักษณะแบบ boost ผักพูดอย่างนี้ฮะเพื่อให้คนในกลุ่มเนี้ย เกิดความต้องการจากสิ่งที่คุณทำ คอนเทนต์ต้องเจ๋งคอนเทนต์ต้องเจ๋งไม่ต้องทำอะไรมากเอาอย่างนี้เลย ยกตัวอย่างเช่น ผมจะใช้ตัว ไอตัวเนี้ยนะครับไอตัว อะไรนะ AI ของ Marketing ตัวเนี้ยฮะเป็นตัวเข้ามาช่วยนะครับเปิดนะครับมันจะสามารถที่จะสร้างแบบสื่อออนไลน์blog post อีเมลได้ด้วย เราจะเล่นที่คอนเทนต์ก่อน นะผมจะเล่นที่คอนเทนต์ก่อน นะครับเล่นที่คอนเทนต์ อ้าวอยู่ไหนล่ะนะครับ หาไม่เจอแล้วเมนูนะครับปึ๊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 บเดี๋ยวขอย่อลงหน่อยนะฮะ โอเคนะครับโอเคเกือบหาไม่เจอนะนี่ครับ ปกติมันก็เป็นภาษาอังกฤษนะฮะมันจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับพอดีเราก็ใช้ translate เอานะฮะแปลเอาอย่างเงี้ยฮะเราก็จะใส่เข้าไปอย่างเช่นอ่ะจะขายผักคุณคิดไม่ออกคอนเทนต์อะไรถึงจะปังเอาแบบลวกๆก่อน ผมจะขายผัก นะอย่างเงี้ยฮะ ผัก ปลอด สาร พิษ อะไรดี ผักปลอดสารพิษผมเอาความรู้สึกนะ เลี้ยงดูดังลูก ปลูกสด นะครับปลูกสดเพื่อสุขภาพเอานะครับเลี้ยงดูดังลูกดูแลดังใจเอาผมคิดไม่ออกนะผมก็ใส่ไปก่อนนะครับ สุขภาพแข็งแรงโอ้โคตรลาวเลยครับผมบอกตรงเลยคอนเทนต์นี้สำหรับผมนะสำหรับผมผมว่าผมคิดไม่ออกจริงสุขภาพแข็งแรงก็คิดสดเกินนะฮะสุขภาพแข็งแรงถ้าใครคิดออกโพสต์ลงมาหน่อยนะฮะลองมาดูครับผักปลอดสารพิษเลี้ยงดูดังลูกดูแลดังใจสุขภาพแข็งแรงไม่เกี่ยวอะไรวะนี่ นะครับกลุ่มลูกค้าเป็นใครครับผู้ประกอบการ ให้ผมใส่ภาษาไทยนะมันอาจจะไม่เป๊ะแต่ว่าถ้าใส่ภาษาอังกฤษเลยจะเป๊ะมากผู้ประกอบการร้านอาหารครับเฮ้ยอย่างนี้เลยฮะร้านอาหารเอาคำผู้ประกอบการออกเปลี่ยนเป็นร้านอาหารนะถ้าเจาะจงได้ยิ่งดีร้านเนื้อย่างร้านอะไรผักขายร้านเนื้อย่างเงี้ยนะครับโทนเสียงครับโทนนะโทนเสียงก็คืออารมณ์ที่เราจะปล่อยออกไปคิดดูครับมันต้องการขนาดนั้นอารมณ์คือ อารมณ์ที่เราจะพูดไปเชี่ยวชาญเนาะเชี่ยวชาญแล้วกันเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญนะฮะ expert เข้าไปเลยเชี่ยวไม่ใช่เชี่ยวนะฮะเดี๋ยวพิมพ์ผิดนะแล้วก็ generator เลย มันก็จะทำการ generate ให้ครับสำหรับคนที่เขียนคอนเทนต์ไม่เป็นไอ้ตัวนี้แหละแก้ปัญหาชีวิตได้เลย ลองดูครับลองดูโอ้โหอันนี้มาดูนะมันจะเข้ากันแค่ไหนนะถ้าเกิดรู้สึกว่าทำแล้วมันยังไม่ดีมันสามารถไป optimize ได้ครับไปเพิ่มประสิทธิภาพได้ เพิ่มประสิทธิภาพได้แจ่มมากการเพิ่มประสิทธิภาพมันนี่ แค่สมัครสมาชิกครับสมัครสมาชิกแล้วมันก็ได้เชื่อมต่อเชื่อมโยงแล้วพอใช้ไประยะหนึ่งมันก็จะหมดอายุของมันครับ อันนี้นะครับมันก็จะหมดอายุพอหมดอายุปั๊บเราค่อยซื้อผมเชื่อว่าตัวนี้คุ้มเพราะผมเชื่อว่าอย่างผมนี่เขียนคอนเทนต์นี่กากมากนะต้องใช้ลองดูนะครับ เลี้ยงลูกไม่ใช่เลี้ยงลูกเลี้ยงดูลูกอันนี้ผิดละก็คือมันแปลภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยมาครับเนี่ยผม translate มา ร้านอาหารสุขภาพดูแลด้วยผักปลอดสารพิษจากเราผมเสริมให้เลยเนี่ยอย่างนี้ได้นะฮะร้านอาหารสุขภาพดูแลลูกค้าด้วยผักปลอดสารพิษจากเราอย่างเงี้ยฮะหรือ ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญเลี้ยงดูลูกด้วยผักปลอดสารพิษตัวนี้มีราคาครับความรู้จากผู้เชี่ยวชาญ ความรู้จากผู้เชี่ยวชาญ เลี้ยงดูลูกด้วยผักปลอดสารพิษจากเกษตรกรอย่างเราจากเราเกษตรกรมันจะดูเหมือนกับบางคนเขาจะมองเกษตรกรว่าไม่เชี่ยวชาญแต่เรามีวิดีโอให้ดูมีอะไรให้ดูย้อนหลังนี่อย่างนี้ไหมฮะ ข้อความมันมาเลยนะข้อความมันได้ราคาละร้านอาหารสุขภาพเลี้ยงลูกด้วยผักปลอดสารพิษอันนี้ไม่ใช่อย่างนี้ก็ไม่ได้ผักปลอดสารพิษสำหรับร้านอาหารดูแลด้วยใจมาด้วยความรู้สึก นะครับลองคิดดูครับเราเขียนแบบไม่ต้องมาเลอะเทอะเหมือนผมเนี่ยเขียนแบบตั้งใจเขียนจริงๆยกตัวอย่างเช่นคอนเทนต์อยู่ที่หน้าเว็บผมอย่างเงี้ยอย่างเช่นผมต้องการที่จะเขียนให้มันออกมาดีแล้วก็เขียนให้มันแบบมีราคาขึ้นมาหน่อยยกตัวอย่างเช่นผมจะขายคอร์สเรียนนะขายคอร์สเรียนสักคอร์สหนึ่งเดี๋ยวผมไปดูที่หน้าเว็บก่อน มันจะช่วยเราได้เยอะเลยฮะอย่างเช่นผมจะขายการสร้างสถานีวิทยุอย่างเงี้ยการสร้างสถานีนะการสร้างโฆษณานำเสนอสินค้านะแบบถ่ายทอดสดเอาแค่นี้ ผมไปเลยฮะให้เขาทำให้เขา generate ให้เลยสร้างโฆษณานำเสนอผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยผลิตภัณฑ์เอาด้วยผลิตภัณฑ์นะขายสินค้าแบบถ่ายทอดสดนะครับ กลุ่มลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายที่เรานะฮะเป็นผู้ประกอบการ โรงงานไปเลยครับผมเล่นโรงงานเลยผู้ประกอบการโรงงานนะครับ ลักษณะของโทนเสียงผมเอาเป็นทางการนะทางการ ตะกี้นี้เราเล่นแบบไม่ทางการด้วยไหมก็เลยทำให้ข้อความออกมาไม่ดีตัวนี้ครับเป็น generator ที่เจ๋งมากๆเอาไว้เขียนคอนเทนต์นะแล้วคุณเอาไปเขียนคอนเทนต์ที่ไหนมันจะช่วยให้คุณช่วยได้มันช่วยให้คนแบบเห็นแล้วรู้สึกแบบอยากเข้ามา เพราะฉะนั้นบน Meta คุณไม่จำเป็นต้องไปเขียนทีละ300ตัวอักษรหรือโพสต์ยาวๆใส่ตัวอักษรน่ารักน่ารักกิมุจิกิมุจิกันแล้วไม่ต้องนะฮะโพสต์ให้เขารู้สึกแบบอยากกระโดดมากดส่วนกดไม่กดเรื่องของเขาครับแต่เราวัดผลจาก Meta ที่เดียวไม่ได้เราต้องวัดจากแพลตฟอร์มเยอะๆอย่างที่ผมจะบอกวันนี้ เมื่อสักครู่นี้ฮะผมอยากขายคอร์สเนี้ย สร้างโฆษณานำเสนอผลิตภัณฑ์ ขายสินค้าแบบถ่ายทอดสด เทคนิค การสร้างโฆษณา นะครับการสร้างโฆษณาสินค้า การสร้างโฆษณาสินค้าที่มีผลลัพธ์สำหรับผู้ประกอบการเป็นเทคนิคแล้วฮะ ได้มาแล้วมันจะเป็นทางการมากเห็นไหมฮะ สื่อสารอย่างมืออาชีพในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ขายสินค้าสำหรับผู้ประกอบการโรงงานผมก๊อปเลยครับผมก๊อปรอเลยครับข้อความนี้ได้แล้วฮะชุดนี้เจ๋งเลยสื่อสารอย่างมืออาชีพ ในการนำเสนอผลิตภัณฑ์ขายสินค้า จบแล้วครับเห็นไหมฮะที่ที่เราจะมาเขียนคอนเทนต์อยู่นี่แล้วนะฮะแล้วมันมี Analytics ให้ด้วยนะมี Analytics ชุดนี้ให้ด้วยครับเนี่ยบางคนบอกเป็นภาษาอังกฤษนะฮะแปลเลยครับ มันจะวิเคราะห์ให้กลายเป็นเนื้อหา นะฮะรายละเอียดก็คือมีพาดหัวเมื่อสักครู่นี้เป็นพาดหัวนะนี่ฮะเป็นพาดหัว เนี่ยเป็นพาดหัวผมชอบอันที่สองมากเลย ชอบอันนี้มาก แล้วมาดูครับมันจะทำ detail ให้ด้วย นะเป็นภาษาอังกฤษเราก็มาแปล แล้วก็มาแปลเลย นี่เลยนะฮะ